อะไรนะครับ
จัดโปรจัดโบอ่ะจัดโบจัดโบให้ดูหน่อยสิ อ๋อติดโบ
ไม่มีอ่ะ เงี้
ว่าจริงคนอะไรเก่งทั้งว่ายน้ำ
ฝั่งนู้นขอโบฝั่งนี้ขออะไรขอเฮเอสเหรอ อะไรนะครับ
ฝั่งนี้เขาก็อยากได้อะ
ยังไม่เห็นเลยอยากเห็นอะไรอะครับ ฮะ เอสสวย อ้าวเมื่อกี้ยังคิดเฮเอสอยู่เลย วันนี้เอสสวยไม่มา ขอเฮเอสครับ ขอเอาเสื้อออกเลยเหรอ
เดี๋ยวนะเธอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้ได้ปะ วันนี้แบบเพิ่งไปฟิตเนสมาพอดีเลย เลยขาโมมาไหมอ่ะ แว่นอยู่บ้าน แว่นมานี่มา ไปเลยครับ สุดหล่อมานี่ได้ไหมครับสุดหล่อมาแล้วครับ เฮ้ยเก็บสีหน้าหน่อยสิครับ
ซื้อขอโทษ
ไป
ใช่ค่ะเอาฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นขอฝั่งนู้นอยากได้อะไรฝั่งนู้นนะ อะไรนะ ใจเอส อะไรนะ
เฮียเอส
เอาเฮียเอส
เฮีย
ฉันขอโทษ
อ้าว
เสียงในหัวดังไปหน่อย
โอ้
รอเล่นรอเล่นวันนี้นี่เราอยู่กันมานี่แทบจะเกือบดูเป็นเกือบห้าชั่วโมงเลยนะเมื่อกี้ที่เล่น
จริงเหรอครับ
เออนานมาก เราเชื่อเก่ง เป็นคนเชื่อคนง่ายรอวันนี้เราอยู่กันมาสนุกสนานมาก
ไม่อะ ผมเป็นคนเชื่อคนยาก
แต่
แต่ไม่มีแต่
ตลอดในวันนี้วันนี้เนี่ยทุกคนเชื่อว่าจะได้รับความประทับใจและก็ความสุขเนาะที่ได้อยู่กับคุณเอสนะคะวันนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ
มี
ทุกคน happy ไหมคะ
happy มาก
ทุกคนซูชิดัสกาไหมคะ อ๋อใช่เหรอใช่เหรออ๋อซูชินะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ฝากอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยฝากถึง Haier สักนิดหนึ่ง
ครับผมก็จริงๆวันนี้ได้เห็นเทคโนโลยีของแต่ละประเทศเครื่องใช้ไฟฟ้าของไทยก็รู้สึกประทับใจมากรู้สึกว่าแบบทำมาเพื่อ ให้ฟิตกับไลฟ์สไตล์ของเขียนหยิบรีโมทรีโมทชอบหายก็สั่งสั่งงานด้วยเสียงได้หรือแม้กระทั่งเอ่อเครื่องซักผ้าเองที่แบบเครื่องซักผ้า เล็กสองถังมีถังใหญ่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้าง functional ครับผม
อืม
ใช่หรือแม้กระทั่งตู้แช่ไวน์เองสำหรับคนที่ชอบดื่มก็ สามารถแบบราคาเป็นมิตรภาพมากตอนแรกผมคิดมาตลอดว่าแบบตู้แช่ไวน์ไม่ค่อยเอื้อมถึงอันนี้แบบเอื้อมถึงได้
จริง
ครับ
เมื่อกี้ก็เอื้อมถึงกดปุ่มได้เลย
ใช่แต่ถ้าเป็นพี่อ่ะ ก็ถึงเหมือนกันเดี๋ยวผมช่วย
ไอเอส อ่ะแล้ววันนี้มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆหน่อยไหมฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยจ้ะ
ครับผม ฝาก Tempo ครับเหมือนเดิม ฝากไม่ได้เหรอ
ได้
โอเคฝาก Tempo เหมือนเดิมใครที่ถึงก็กลับไปดูใน Netflix หรือว่าใน YouTube นะครับแล้วก็มีสิ่งไหนคุณพีนะครับผมเพิ่ง on จบไปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ผ่านไอชีอีนะครับแล้วก็ ฝาก fan meet ทุกที่เลยที่ตอนนี้กำลัง on tour อยู่นะครับผม William S นะครับผมก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ เอ่อซีรีส์ปีนี้มีสามเรื่องเลยของผม ก็ยูมานิแอก ได้ มาบ้าไปด้วยกันนะครับ ก็ใกล้มากๆแล้วเอ่อเริ่มเดือนหน้าแล้วนะครับ ก็ เอ่อพีชแอนด์มิวด้วยมีสิ่งและลูกพีชนะครับผมก็ เริ่ม ใกล้ๆแล้วเหมือนกันนะครับผมใช่ได้ดูภายในแบบ quarter สามแน่นอนแล้วก็ ฝาก Surf and Love ด้วย ใช่ครับตอนนี้เอ่อร่างร่างนักเซิร์ฟอาจจะแบบรอไปช่วงครึ่งปีหลังใช่แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะรอดูเหมือนกันนะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าตลอดทั้งปี จะมีแบบทุกๆขยักให้ได้แบบคิดถึง
ใช่ครับ ใช่แต่ปีนี้จะแต่ตัวแต่ว่าจะมีงานมาให้เจอกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับถ้าถ้าทุกคนอยากมาเจอกันนะ
อยาก
ขอบคุณครับ
ยืนขนาดนี้ยืนรอตั้งนานไม่อยากเจออะไรมั้ง
ไม่รู้บางคนถ้าแบบแค่การกระทำมันก็ไม่พอ เล่นเราเล่น
เออแล้วมันต้องมีอะไรอีกไหมการกระทำให้เรารู้สึกต้องแบบ
เราเล่น
หล่อวันนี้ทุกคนน่ารักมากๆนะคะอยากให้ทุกคนพูดให้ทางคุณลูกค้าสบายใจและชื่นใจหน่อยวันนี้ที่เราได้มาเจอคนที่เรารักเราต้องขอบคุณใครคะ
ไฮเออร์
เก่งมากปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องชายสุดที่รักของเอสมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สนุกมากสนุกมากขอบคุณมากจริงๆเจอกันครั้งแรกก็ถือว่าน้องแบบน่ารักมากทุกอย่างแบบ
สนุกมากครับผมขอบคุณครับ
friendly มิตรภาพสุดๆนะคะ เอาดีมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
ไม่ได้พูดจริง
เออไม่ได้ว่าอะไร เออนะคะ
ๆครับ
เขาเรียกว่าลิ้นกับฟันมากไปขอบคุณมากวันนี้เอสสุภาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากให้น้องเอสได้ไปพักผ่อนนะคะ และก็เดี๋ยวให้ให้ให้เอสอยู่ไหมหรือว่า เอาให้เอสลงไปก่อนโอ้ย bye bye ลูก bye bye จ้า มา
เอามาหาแม่หน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ